สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับผมบูม AUTO LIFTTECH นะครับวันนี้มาส่งงานยามเย็นกันนะครับใกล้จะปิดร้านแล้วก็ ส่งงานเป็นรถ Toyota Majesty นะครับสีขาวเลยคันแรกของร้านเลยนะครับสีขาวคันนี้ลูกค้าเข้ามาติดเป็นชุด interface Android นะครับแล้วก็จอเพดานขนาด 15.6 นิ้วนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม แล้วก็คันนี้นะครับติดตั้งเป็นจอเพดานขนาด 15.6 นิ้วนะครับ ใช้เป็นสีครีมนะครับสีเดียวกับเพดานรถเลยนะฮะ จะเห็นว่าลงตัวมากนะครับมีการเก็บฐานนะครับ built-in อย่างดีเลยนะครับ ไม่มีการแปะไปเฉยๆนะครับเรา built-in ให้อย่างดีเลยนะครับผมดู การเก็บงานนะ นี่รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับผม แล้วคันนี้ยังติดตั้งนะครับเป็นชุด interface Android นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
บูมไม่จำเป็นต้องไปเปิดดังเลยเปิดดังทำไมอะ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในชุดของ interface Android นะครับผม นี่นะ ก็เราสามารถนะครับเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Google Map หรือว่าจะเป็น JOOX นะฮะหรือจะโหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโหลดได้เลยนะครับจากนี้นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็ ให้ลูกค้า login เข้าใช้ก่อนเนาะ ถึงจะเข้าดูได้นะครับอันนี้ต้องอัปเดตนะครับผม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เรายังสามารถนะฮะเล่นนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับผ่าน USB กับตัว interface ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองเป็นฟังเพลงนะ นี่นะครับอันนี้ผมเปิดผ่าน USB นะครับผม สามารถเล่นผ่าน USB ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไฟล์หนังนะครับ ไฟล์หนังนี่นะครับ สามารถเลือกเล่นนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับผ่าน USB เดิมของรถได้เลยนะUSB เดิมของรถก็เล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหนังเนี่ยต้องผ่านชุด interface เนาะ เดี๋ยวลองเปิดสักอันนะฮะ นี่ครับ ออกทั้งจอหน้าและจอหลังนะครับรับรองว่าผู้โดยสารที่ นั่งมากับเราเนี่ย ได้รับการ entertain ที่ขั้นสุดแน่นอนนะครับผม ครบครันนะครับครบครันนะ สุดยอดไปเลยครับผม วิดีโอนี้อาจจะทึมๆไปหน่อยเดี๋ยวดูเป็นแบบชัดๆสักอันหนึ่งนะฮะ อันไหนดีนะ เพลงเยอะมาก <laughs> เลือกไม่ถูกเลย แบบเต็มเต็ม อ๋ออันนี้ไฟล์วิดีโอเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ความเต็มจอของจอเพดานก็จะขึ้นอยู่กับไฟล์วิดีโอด้วยนะฮะ อย่างนี้ไฟล์มันมีความเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะออกประมาณนี้เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดจอเพดานแล้วก็ชุด interface นะครับสำหรับ Majesty นะครับคันนี้นะ แล้วก็ ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ย มาไกลนะครับ แล้วก็ตั้งใจจะมาติด 2 อย่างนี้เลยก็จะมีการเพิ่มเติมใน ของแต่งอย่างอื่น อีกในอนาคตนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มี Toyota Majesty แบบนี้นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ AutoLiftTech นะครับผมมีของแต่งมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอนะครับ จอเพดานนะครับชุด interface Android นะครับฟิล์มใสกันรอยภายนอกภายในนะครับฟิล์มกรองแสงหรือว่าจะเป็นในส่วนของลำโพงเครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็คงถามหากันเยอะนะฮะ อีกไม่นานนะครับ อีกไม่กี่อึดใจเราก็จะได้ติดตั้งกันแล้วนะครับสำหรับฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ Majesty นะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีงานประมาณนี้นะครับ แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นงาน wrap นะฮะอีกเดี๋ยววันจันทร์ไม่ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ห้อง wrap นะครับ อาจจะเป็น wrap ทั้งคันนะครับ Majesty คันนี้นะครับคันดำ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวส่งลูกค้ากลับบ้านก่อนนะฮะลูกค้ามารอแล้วโอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ